สัตว์ผู้มีอินทรีย์ทั้งหลายเขาจะเข้าใจเองถ้าไปเจอคนไม่เข้าใจไม่ต้องไปสงสัยลังเลเป็นธรรมดานะคนที่ไม่เข้าใจจะมีมากเท่ากับดินมหาปตพีคนที่เข้าใจเนี่ยมันมีแค่เศษดินปลายเล็บดังนั้นการที่โยมเอาคําตถาคตไปเปิดเผยกับหมู่มหาชนก็ให้เข้าใจว่า ความจริงเป็นแบบนี้นะอย่าไปท้อใจเสียใจน้อยใจเราสอนไม่เก่งหรือไงเขาไม่เข้าใจหรือเขามีข้อโต้แย้งมามันเป็นธรรมดาเขาเป็นพวกดินมหาปตาพีนะพระศาสดาทรงสั่งสอนเทศสั่งสอนเพราะเห็นใจพวกเศษดินปลายเล็บ เขาจะเสียโอกาสเมื่อไม่ได้ฟังธรรมไม่มีคนชี้บอกต่อให้เขามีอินทรีย์ขนาดไหนแต่ไม่มีคนสกิดนิดนึงเนี่ยพวกเนี้ยบรรลุไม่ได้โยมยังมีปัญญาทั้งนั้นน่ะแต่ถ้าไม่บอกว่าละนันทิเป็นยังไงวิญญาณเป็นยังไงดูนะกระบวนการทำงานของวิญญาณใครจะมานั่งสังเกตจริงไหม มันก็ปล่อยจิตไหลไปฟุ้งไปเรื่อยๆนะแล้วยมจะเห็นว่าไอ้พวกเนี้ยทุกข์มากเพราะมันหยุดจิตไม่เป็นนะมันหยุดจิตไม่เป็นเอามาอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักไม่เป็นแต่พวกเราเนี่ยจะทุกน้อยลงจึงบอกความทุกข์ของโสดาบันเหลือแค่เศษดินปลายเล็บนะเวลาโยมมีความทุกข์โยมก็เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจเออโลกมันวุ่นมากปวดหัวไม่อยากคิดอะไร อยู่กับลมนั่งเงียบเีบสบายสบายหรือนอนบนเตียงสบายสบายดูลมหายใจเข้าออกไปคิดอะไรไม่ออกก็นั่งรู้ลมไปอายมอย่าไปทุกข์มันไม่รู้จะทุกข์ไปทําอะไรใช่ไหมอ่